สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเอิร์ธ Earth Sakura Film ครับ ซึ่งคลิปนี้อัดด้วยเครื่องเก่าของเอิร์ธนะครับ ยังมีบางคนนะที่เขายังไม่รู้เลยว่า วิธีการคืนค่าการโจมตีคืนค่าอย่างไงนะ เขาทักมาในเพจหาเอิร์ธเมื่อวานครับผม มันจะมีผลต่อ เอ็น พี ซี ที่มันเป็นศัตรูกับเราเท่านั้นครับผม แต่ว่าถ้าเป็น เอ็น พี ซี ที่ดีๆนะครับ ที่เขาไม่ใช่ศัตรูกับเราไม่มีผลนะครับผม วิธีการคืนค่านะครับ ให้ทุกคนปิด Funny Mode ครับ ซึ่งอยู่ในเมนูนะครับ ไม่ก็ทุกคนก็ทำการหาเรื่อง เอ็น พี ซี ครับ นี่ครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะ You need to change the setting to fight back เอ็น พี ซี Do you want to change it now? ให้ทุกคนตอบ yes นะครับผม เท่ากับมันจะคืนค่าทุกอย่างเลยนะ ให้ทุกคนไปหายากุซ่าก็ได้นะครับ แล้วก็ไปหาเรื่องเขา นี่นะครับผม ทุกอย่างก็จะเป็นแบบปกติเลยนะ เราสามารถฆ่าคนได้แล้วนะครับผม นี่ครับ ไม่เชื่อก็ลองดูกับตำรวจ ตำรวจขิดทันทีครับผม นี่และเขาสามารถทำร้ายเราได้ด้วยครับผม เห็นเขาบอกว่าเกมเนี้ยเขาต่อต้านความรุนแรงนะครับผม เกมซากุระเขาก็เลยบังคับให้เปิด Funny Mode ตลอดนะครับผม นี่ครับ แข็งแรงมาจากไหนก็ไม่สนครับ ที่รู้คือเราจะทำการฆ่าให้หมด โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย